And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts.
Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
นี่ครับ ในหนึ่งตัวแล้วครับ เดี๋ยวจะมีตัวต่อไปเนาะ ก็เดี๋ยวติดตามชมแล้วกันเนาะ ผมถ่ายบรรยากาศมาให้ดูเนาะ ความสวยงาม พยายามจะถ่ายทอดมาให้พวกเราได้มากที่สุด เดี๋ยวเราติดตามชมกันนะครับ อันนี้ก็หอย หอย ก็กินได้ครับแต่ตัวมันเล็กเนาะ คนแถวนี้เขาไม่ค่อยทำกินกันเพราะเสียเวลานะ ถ้าตัวใหญ่ๆที่เขาจะทำอยู่เนาะเป็นหอยแม่น้ำปิงนะครับ ก็ อันนี้ก็ถือว่าตัวใหญ่ที่สุดแล้วนะน่าจะนะครับ เนื้อมันนิดเดียวนะครับเดี๋ยวเราเอาไปไว้ที่เดิมกันนะ เราเจอหอยกาบตามหาแล้ว เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเอาขึ้นมาเนาะเดี๋ยวจะเก็บไว้ที่เดิมเนาะ ก็ไม่ได้เอาขึ้นไปไหนนะครับ เราจะมาดูขนาดของตัวมันกัน นี่ อันนี้คือ หอยกาบบ้านเรานะครับ ถ้าผมเอ่ยชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่ได้อยู่นานละ น่าจะหอยกาบแหละ นี่ถือว่าตัวใหญ่นะครับ ก็ยังเป็นๆอยู่เนาะหอยกาบตัวนี้ ก็เป็นหอยที่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะครับ ให้มา นี่จะแม่ลูกมาครับ เดี๋ยวเราจะเอาหอยตัวนี้เก็บไว้ที่เดิมเนาะ ก็บ่งบอกถึงระบบนิเวศที่ยังดีอยู่ ของอำเภอบ้านตากเนาะ ก็สวยครับ ยังมีชีวิตอยู่นะ เดี๋ยวเราไปเก็บที่เดิมกัน เอามาติดแอลเลยนะ
อือฮึ ตัวปืน เอาปืนไปถุงก็ได้นะ
เปิดประทุม
ถุงนะ เอามีดเอามีดใส่ถุงรี่เลยไหม หรือว่าบตก
เดี๋ยวเราไปต่อเนาะ นี่ เขาจะสบายสะพายปลาไว้ด้านหลังเลย ก็เดี๋ยวไปตามติดตามอาจารย์แบงค์ต่อนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็มีเรือนะครับ ก็ ใช้สำหรับ วิ่งหาปลานะครับ ในแม่น้ำปิงเนาะ ก็ นี่ ตอนนี้เราไหลตามน้ำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวอาจารย์แบงค์ไม่รู้อยู่ไหนแล้ว ตอน <laughs> นี้ ก็ได้จะดำเนาะทำภารกิจ คือเราติดตามอาจารย์แบงค์มากไม่ได้นะครับ เพราะน้ำ ที่ป่าที่จะใหญ่ๆเมื่อกี้ต้องลึกพอสมควรเนาะ แล้วผมก็ต้องถ่ายกล้องถือกล้อง ไปด้วยเนาะ ก็เลยทำให้เป็นอุปสรรค พอสมควรเนาะโอ้โห ติดตามชีวิตอาจารย์แบงค์ ลึกมากนะครับ ตอนนี้ต้องเกาะเหยียบกิ่งไม้ไว้เนาะ ก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตอย่างหนึ่งเนาะ คือถ้าผมไม่ได้แกลลอน <laughs> ถ้าผมไม่ได้แกลลอนสองตัวที่ช่วยเรียบร้อยครับ คือ มือผมต้องถือกล้องไปด้วยนะ ก็เดี๋ยวติดตามอาจารย์แบงค์ไปแล้วกัน นี่ ไปเดี๋ยวไปกันต่อครับ โอ้ตอนนี้เท้าไปถึงนะครับ เดี๋ยวผมจะเกาะกิ่งไม้ไปเรื่อยๆเนาะ ก็ นี่เจออาจารย์แบงค์แล้ว จะได้
เอ๊ะ
จะได้
เรื่อยๆเจอปลาแรด
นี่ครับ
วิ่งออก น่าจะไซส์สองบวก
ก็ ป่าจะอยู่แถวข้างทางแล้วที่มี
พ่อปืนไว้ไหน
ป่าโป่งฮะ
ปืน
วิ่งไปสวิง ให้ผมรอจ่าแบงค์อยู่นะ ถ้าผมปล่อยมือเนี่ยคือไหลตามน้ำไปเลยนะครับ ก็ วันนี้มา survey ก่อนเนาะมาทดสอบตอนช่วยครับ อืม ไม่มีแกลลอนที่ตายเลย <laughs> นี่วิธี เป็นตอไม้เนาะเดี๋ยวเราจะมาพักกันตรงนี้นะครับ แล้วก็จะดำดูให้เพื่อนๆดูนะ ก็สวยครับตัวนี้ เป็นตอไม้ไผ่เนาะ เดี๋ยวผมจะอยู่แถวนี้สักพักหนึ่งเนาะ ดำธรรมชาติ ให้พี่ๆน้องๆเห็นเนาะ โอเคครับ ก็นะครับ เมื่อกี้เราตามอาจารย์แบงค์ไปแล้วเนาะ ตอนนี้ผมมาถ่ายอีกภาพหนึ่งเนาะ น้ำตื้นดีกว่าครับ เหนื่อยน้อยกว่าเยอะเลยครับ เราถ่ายน้ำตื้นนะบรรยากาศวิวสวยๆนะครับของแม่น้ำปิงเนาะ เมื่อกี้ดำไทยลำบากครับ เราไม่เคยดำด้วย ก็ นี่ครับแม่น้ำปิง สวยงามครับ ตอนนี้น้ำไหลเชี่ยวมากนะครับ ก็ใครที่ไม่เคยมาเที่ยวเก็บบรรยากาศได้ครับ ต่างจากน้ำทะเลนะ อันนี้น้ำไหลตลอดเวลานะครับ นี่ น้ำไหลและใสด้วยนะครับ ก็ ถ่ายบรรยากาศมาให้พี่ๆดู น้องๆพี่ๆเพื่อนๆทุกคนดูนะครับ นี่เป็นแม่น้ำแถวบ้านผมเองเนาะแม่น้ำปิง ก็ตรงนี้ เป็นสถานที่ที่เดินได้นะครับ ก็ นี่ เคยเล่นกันหรือเปล่า โอ้โห ของเราทีเดียวจมเลยนะครับ ก็ถ่ายมาให้ดูเนาะ นี่กระบงกระเบื้อง ก้อนหินพวกนี้เกิดจากธรรมชาตินะครับ กระแสน้ำที่ไหลทำให้มันไหลตามกระแสน้ำแล้วมันก็จะเล็กลงเล็กลงกลมๆนะครับ ไหลตลอดเวลานะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราลองเล่น กระเบื้องนี้ดูนะ ผมเคยเล่นตอนเด็กๆนะ ไปแล้วครับไปแล้ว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  ก็ กิจกรรมตอนเด็กนะ เอามาเล่นอีกครั้ง โอ้ แร่ แร่ตอนนี้มันแปลกๆนะครับสะท้อนแสงด้วยเนาะ สวยงามครับตอนนี้ ตอนนี้เรามาถึงจุดที่สามารถเดินได้นะ เมื่อกี้ถ่ายแบบทุลักทุเลนะครับตอนถ่ายกับอาจารย์แบงค์ ขาไม่ถึงครับตอนนี้ นี่ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะครับ ตรงนี้เดินได้ ก็จะถ่ายนานๆหน่อยนะครับตรงนี้ นานๆได้มาเที่ยวนะ เดี๋ยวเราจะไปดู ถ่ายดูที่ตอตอไม้พวกนั้นดูนะครับ นี่ครับสวย ไม่รู้อาจารย์แบงค์ไปถึงไหนแล้ว เก็บภาพบรรยากาศครับ ไอ้น้ำตื้นนะครับ สามารถเดินได้อยู่นะครับ เมื่อกี้น้ำลึกมาก เดินไม่ได้ ต้องลอยคออย่างเดียว อาจารย์แบงค์น่าจะไปไกลแล้วครับ เดี๋ยวเราจะลองถ่ายใต้น้ำแถวนี้ให้ดูกันนะ ก็น่าจะเป็นบรรยากาศที่สวยนะครับ น้ำแรงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองดูนะครับน้ำเยอะน้ำแรงด้วยนะครับ โอ้ แรงมากครับน้ำ เอาไม่อยู่ครับผม โอ้โห ทั้งแรงทั้งเชี่ยวเลยครับ ก็เดี๋ยวลองดูตรงนี้กันนะครับ โอ้โห สุดๆครับ เดี๋ยว เราไปที่อื่นกันต่อเนาะแรงมากเลย เดี๋ยวเราจะไปติดตามอาจารย์แบงค์กันต่อนะครับ ก็ ไม่รู้แกไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้ก็พอเดินได้ครับ ก็ถือว่าถ่ายภาพมาให้พี่น้องดูกันเนาะสวยๆงามๆครับ ก็ฮะ อ้าว เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ตอนนี้อาจารย์แบงค์เรียกกันนะครับ โอ้โห ก็เดี๋ยวต้นไม้ใหญ่นะครับ ก็น่าจะล้มมานานแล้วแหละเดี๋ยวเราไปหาอาจารย์แบงค์เลย เนาะ ตอนนี้น้ำเชี่ยวแล้วแรงมากนะครับ โอ้ เดี๋ยวเราจะลองถ่ายให้ดูนะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่ครับ เดี๋ยวเราไปเอาอุปกรณ์แล้ว กลับกันก่อนนะครับ แรงจริงครับน้ำ นี่ครับหอย หอยกัด นะครับ ที่เราเจอไปเมื่อสักครู่นี้ ก็มันบ่งบอกถึงระบบนิเวศที่ยังดีอยู่นะ ก็เดี๋ยวเราตามอาจารย์แบงค์ไปกันต่อเนาะ ตอนนี้น้ำขึ้นแล้วครับ นี่ น้ำเริ่มเยอะขึ้นนะครับ สวยงามครับมาเที่ยวได้นะครับน้ำตื้นๆ โอ้โห กระแสน้ำไหลตลอดเวลาครับ กลางเกาะก็สวยงามครับ เดี๋ยวเราจะติดตามอาจารย์แบงค์ไปก่อนไม่รู้ว่าได้ปลาเยอะหรือเปล่าเดี๋ยว เรา มาเซอร์เวย์ดูก่อนครับลองถ่ายใต้น้ำนะครับ ปัญหาเพียบเลยครับปัญหา <laughs> ใต้น้ำ เดี๋ยวเราไปแก้กันใหม่เดี๋ยว เดี๋ยวเราตามอาจารย์แบงค์ไปเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็ลอย ตามหาอาจารย์แบงค์นะครับ ก็ ผมต้องลอยแกลลอนนะเพราะตอนนี้น้ำลึกแล้วและเชี่ยวด้วย นี่ครับแกลลอนบ้านๆเนาะ ก็ถือว่าเก็บบรรยากาศมาให้ดูครับ นี่ เป็นการถ่ายใต้น้ำครั้งแรกนะ ก็ลองดูลองดูไม่เสียหายเลยลองดู ครับ นี่ครับเกาะ เกาะพวกนี้อยู่กลางน้ำนะครับมันจะมีส่วนผสมของดินอยู่ต้นไม้พวกนี้ก็จะสามารถอยู่ได้นะครับ ก็ที่ผมต้องสำรวจเพราะผมสันนิษฐานว่าเกาะพวกนี้เคลื่อนที่ได้นะ เพราะกระแสน้ำอย่างที่เห็นว่ามันแรงครับนี่อาจารย์แบงค์ ได้กะ
เจอ
นี่
ไม่ไหน
ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราไปหาอาจารย์แบงค์กัน
ยิงยาก
นี่
คุณลอยเลย
นี่ครับเมื่อกี้เราไปดูน้ำตื้นๆมาแล้วตอนนี้น้ำลึกนะครับ เราก็เกาะกิ่งไม้ ดูกัน เราต้องติดตามครับเวลาดำปลาอย่าอยู่ใกล้กันนะครับ ก็ผมจะอยู่ห่างๆอยู่บนบกนะถ่ายความสวยงามของพี่น้องธรรมชาติไป เพราะเราจะไม่ไปยุ่งนะครับเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุมันจะยาก ตอนนี้เหนื่อย <laughs> ก็ถ่ายมาให้ดูครับ ก็ยอมรับว่าเหนื่อยเลยไม่ได้ออกกำลังกายครับ ก็ เดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ของอาจารย์แบงค์ครับ เขามีความสามารถ ในการหาปลานะเป็นชำนาญเลยแล้ว ตอนนี้เรามานั่งอยู่บน เรานั่งอยู่บนกิ่งไม้ครับนี่ ก็ เป็นกิ่งไม้อยู่บนน้ำลึกเนาะ นี่ครับ ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูครับ โห
นอนอยู่คนไหน
นี่จะแบงค์ครับ จะแบงค์ซุ่มซุ่มดู
ยากว่ะ
นี่อันนี้เป็นเกาะกลางแม่น้ำเนาะ จะมีต้นไผ่ ต้นไม้ ก็น่าจะเกิดจากธรรมชาติหรือว่ามีคนไปปลูกเนาะสมัยก่อนๆก็เกิดไม่ทัน ก็ความสวยงามที่ในเมืองกรุงไม่มีนะครับ น้ำไหลตลอดเวลาครับ ก็เราเลือก มาเล่นได้นะครับในน้ำตื้นก็มีนะน้ำลึกก็มีเนาะก็พยายามเลือกตามความเหมาะสม หรือว่าเราจะมาล่องแกงล่องแกง ก็เหมาะนะ ก็ ถ่ายให้ดูนะน่าจะไม่มีใครเคยถ่ายแบบนี้ บ้านตัวเองโปรดโบเต็มที่ครับ ก็ให้พี่ๆน้องๆต่างจังหวัดได้ดูกันเนาะบรรยากาศสวยๆงามๆท่ามกลางธรรมชาติ เนาะเราอยู่ชีวิตโรงงานมา เราก็เห็นแต่เส้นทางเดิมๆนะเครื่องจักรเดิมๆก็มาผ่อนคลายบ้างครับ ชีวิตมีอะไรให้ทำอีกเยอะเลยเนาะ ก็ ทำให้พวกเราดูเนาะ เก็บบรรยากาศนี้ไว้เนาะผมอาจจะไม่มีเวลาว่างพอที่จะมาทำกิจกรรมแบบนี้อีกแล้วเนาะ ก็ถ้าเข้าโหมดทำงานก็เรียบร้อยเลยครับ ก็ ก็บอกแล้วเนาะคนส่วนมากทำงานโรงงานเนาะก็เก็บมาให้พี่ๆน้องๆดูนะถ้าไม่มีการได้ดูก็ไม่ไม่มีการได้มาก็มาดูคลิปผมก็ได้นะ นี่ครับสวยงามครับ จะล่องแพล่องแก่งล่องอะไรก็ได้ ได้ครับ แม่น้ำค่อนข้างจะกว้าง ก็เดี๋ยว ตามไปดูตัวนี้ นี่ ที่นี่มี มีทั้งทรายและดินผสมกันนะครับตัวนี้ นี่ อันนี้เป็นดินมาก่อน ดินแล้วก็มาทรายนะ ก็ทำให้มันมีพืชสามารถขึ้นอยู่ได้นะครับ ตก ตกตะกอน เดี๋ยวเราขึ้นไปก่อน นี่ครับ โอ้โหขึ้นยากนะ นี่ดูความสวยงามครับ นี่เราขึ้นมาอยู่เกาะกลางแม่น้ำนะ อ๋อ ถ้าตอนเย็นเนี่ยน้ำอาจจะขึ้นมาถึงข้างบนเลยนะ เพราะน้ำมีขึ้นภูมิพลเขาจะปล่อยน้ำขึ้นน้ำลงตลอดนะ ดูความสวยงามเนาะ ต้นไม้ใบหญ้า นี่ เราผ่านเครือต่างๆไปเนาะ ลิ้มรสลิ้มรสธรรมชาติอันสวยงาม นี่ครับ เดี๋ยวเราจะลงตรงนี้นะครับ อาจารย์แบงค์อยู่ตรงนู้นครับ เราต้องขึ้นไปแล้วก็ลอยไปตรงกลางครับ ถ้าเราลอยไปเลยเนี่ย เราสู้กระแสน้ำไม่ไหวนะ กระแสน้ำค่อนข้างจะแรง ก็เดี๋ยวติดตามเนาะ เดี๋ยวติดตามผมลง ผมขออนุญาตลงก่อนแล้วกัน หาที่ลงเหมาะๆเนาะ เลยนะครับ ลึกมาก นี่นะครับ ลอยมา ไปครับ เดี๋ยวจะไม่ทัน นี่ ลึกนะครับ ลึก ลึกมากด้วย ตอนนี้ นี่ครับ <laughs> ไปกันต่อครับ อ๋อ พอมีอยู่ นี่ครับ ได้ปลานิลอีกแล้ว เนาะ โอ้ ไซส์กำลังดี น้ำแรงครับ นี่ปลาแม่น้ำนะครับ น้ำสะอาดด้วย น้ำไหลตลอดเวลาเนาะ นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำปิงนะครับ มีอะไรที่สวยงามถูกซ่อนเอาไว้นะครับ นี่ เราเอามาใส่คู่กับปลาโดเลย นี่ครับ เป็นวิถีชีวิตของคนแถวนี้เนาะ เมื่อก่อนตอนเด็กๆจะมีคนมาดำปลาเยอะกว่านี้นะ ตอนนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วครับ เล่นเกมอยู่บ้านดีกว่า นี่ครับ นึกถึงวันเก่าๆเนาะ ใครที่ยุคหลังผมไปน่าจะเคยกันทุกคนเนาะ ใครที่เกิดอยู่แม่น้ำปิงเนาะ อันนี้เรามาอีกฝั่งหนึ่งแล้ว เราเห็นอีกฝั่งหนึ่งเนาะของแม่น้ำ ตอนนี้แบตยังเหลืออีกหน่อยหนึ่ง พอได้ถ่ายครับ ช็อตเด็ดๆ ปลานิลแม่น้ำปิงนะครับ น้ำสะอาดแน่นอนครับ เพราะน้ำเคลื่อนที่ตลอดเวลาเนาะ เดี๋ยวไปต่อนะครับ เดี๋ยวผมปิดก่อนนะเดี๋ยวแบตหมด ก็ตอนนี้นะครับ ผมอยากให้เห็นวิวนะครับ สวยๆครับ นี่คือแม่น้ำปิงนะ นี่คือเกาะกลางแม่น้ำนะครับ ก็ ถือว่าน่าจะใกล้จบคลิปแล้วนะครับ ตอนนี้ แบต เหลือไม่เยอะแล้วครับ นี่ สวยงามครับ นี่ผลงานเราครับวันนี้ นี่ดูครับกับปลานิลเนาะ สวยงามครับตอนนี้ นี่ครับ อาจารย์แบงค์เรา อยู่กลางแม่น้ำนะครับตอนนี้ นี่สวยงามครับ เดี๋ยวเราไปหาอาจารย์แบงค์กันก่อนเนาะ นี่อยู่บนเกาะแล้วครับ นี่ป่าไผ่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นต้นไม้ต้นนี้ไปหาอาจารย์แบงค์ นี่ต้นไม้ล้มนะ กระแสน้ำแรงนะ แรงมาก ไม่รู้ไปได้เปล่าผม นี่ เอาเรื่องอยู่ครับ เอาเรื่องอยู่ เราเหยียบแรกกันไปหรือเปล่า ได้ได้อยู่นะ เดี๋ยวรู้ครับ นี่ครับ
สาวเจ็บเดี๋ยว ข้างในอ่ะ
ถ่ายละ
จะเข้ามาไทยอ่ะ
บอละ น้ำลึก
ฮะ
น้ำลึก ถ่ายบรรยากาศพอ
จะได้ออกมาแล้วนะ
เออ
ฮะ อาจารย์จะออกมาแล้วนะ
ออกเลย ถ่ายบรรยากาศนี่ นี่ครับอาจารย์แบงค์ เก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูเนาะสวยงามครับ ตอนนี้แบตหมดแล้วนะครับ คงต้อง จบกันด้วย จุดนี้นะครับ นี่ครับกระแสน้ำ มาเที่ยวได้นะครับ แม่น้ำปิงเนาะ นี่ครับ แบตจะหมดแล้วครับ คงต้องจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เนาะ ก็เดี๋ยวจะถ่าย มาให้ดูอีกนะครับ สวยงาม เดี๋ยวผมจะลงไปตรงนี้นะครับ นี่ เราจะถ่ายจนกว่าจะแบตจะหมดนะครับ มับ นี่ครับอ๋อ นี่ อาจารย์แบงค์ ธรรมชาติเนาะเสียงน้ำไหลครับ เป็นกิจกรรมที่เคยเล่นตอน วัยเด็กเนาะ แล้วก็หายไปนานมาก ได้กลับมาอีกครั้งครับ
ได้สบายเยอะนะ
นี่ ไปแล้วครับ ตอนนี้เราต้องปิดคลิปไว้แค่นี้ครับแบตหมดแล้ว จากกันด้วยบรรยากาศสวยๆงามๆเนาะ แต่ได้นะแบตแบตแบตเราหมดเนาะ ไม่งั้นเราจะถ่ายได้เยอะกว่านี้ครับ ก็ขอบคุณมากที่รับติดตามรับชมเนาะเดี๋ยว หากผมมีคลิปอะไรอีกเดี๋ยวผมจะลงเนาะ เพื่อให้เพื่อนๆ ได้ไปเที่ยวพร้อมกับผมเนาะเที่ยว ผ่อนคลายครับ ขอบคุณมากครับ